เอา อายตนิบาตอายตนิบาตแปลว่าคำเชื่อมเนื้อความให้ติดกันใช้เป็นคำแปลประจำหมวดวิภัตติทั้งเจ็ดดังนี้เอกวจนะพหุวจนะเติมทั้งหลาย ปฐมาที่หนึ่งอันว่าทั้งหลายทุติยาที่สองซึ่งสู่ยัง ตลอดกาเฉพาะซึ่งทั้งหลายสู่ทั้งหลายยังทั้งหลายสิ้นทั้งหลายตลอด กาทั้งหลายเฉพาะทั้งหลายตติยาที่สามโดยอ่านตามเพราะมีโดยทางโดยทั้งหลายโดยทั้งหลายอันทั้งหลายตามทั้งหลายเพราะทั้งหลาย มีทั้งหลายโดยทั้งทั้งหลายจตุถีที่สี่แก่เพื่อต่อแก่ทั้งหลายเพื่อทั้ง ต่อทั้งหลายปัญจมีที่ห้าแต่จากกว่าเหตุแต่ทั้งหลายจากทั้งหลายกว่าทั้งหลายเหตุทั้งหลายชาติ แห่งของเมื่อแห่งทั้งหลายของทั้งหลายเมื่อทั้งหลายสัตตามีที่เจ็ดในใกล้ที่คันเมื่อใน เหนือบนหน้าในทั้งหลายใกล้ทั้งหลายที่ทั้งหลายคันเมื่อทั้งหลายในพอทั้งหลายเนื้อทั้งหลายบน หน้าทั้งหลายอาลาปานะแน่ดูก่อนข้าแต่แน่ทั้งหลายดูก่อน ข้าแต่ทั้งหลายวิธีแจกนามนามกาลานสาราที่สุดแห่งศัพท์เรียกว่ากาลานในปุงลิงมีกาลัน คืออาอีอีอูอูในอิทธิลิงมีกาลันห้าตัวคืออาอีอีอูอูในสกาลิงมีสามคืออาอีอู นามที่ยังมิได้ประกอบด้วยวิภัตติเรียกว่าศัพท์ส่วนนามที่ประกอบด้วยวิภัตติ เรียกว่าบท แบบแจกกาลันในสังสามลิงแจกปุงลิงอากาลันในปุงลิงแจกอย่างปุริบุรุษดังนี้เอกวจนะพหุวจนะปาทามา ที่หนึ่ง ปุริโส ปุริสา ทุติยาที่สอง ปุริสัง ปุริเสตติ ปุริเสนา ปุริเสหิ ปุริเสปี จตุตถีที่สี่ ปุริสัสสะ ปุริ ปุริสัทธัง ปุริสานัง ปัญจมีที่ห้า ปุริสสมา ปุริสัมหา ปุริ ปุริเสหิ ปุริเสเพชติที่หก ปุริสัสสะ ปุริสานัง สัตตมีที่ ปุริสัสสมิง ปุริสัมหิ ปุริเส ปุริเสโส อาราปานา ปุริ ปุริสา ศัพท์ที่เป็นอาการันเช่นนี้แจกเหมือนปุริสาอาจาริยะอาจารย์กุมารเดคติยะ คณะหมู่โจรโจรชนะมโหรสพชนะชนตุลคามาเทนะขโมยตุตาทุทาชาทงนาลคน ภาวะกาไฟภาลิกาแก้วผลึกภากานกยางภาวะภพมนุสสามโนยักขยักโลกาตน โลกาโลกวานาลาลิงสหายาเพื่อนหัตถามือ อีกาลันในปุงลิงแจกอย่างโมนีผู้รู้ดังนี้เอกวัจนาพาหุวัจนาปาธามา มุนีมุนโยมุนีทุติยาติสองมุนีมุนโยมุนีตติ สามมุนีนามุนีหิมุนีปิจตุติที่สี่มุนิสามุนิโนมุนีนางปัญจมี มุนิสมามุนิมหามุนีหิมุนีปิชติที่หกมุนิสามุนิโนมุนี สัตตมีที่เจ็ดมุนิสมิงมุนิมหิมุนิโส อาราปานามุนีมุนโยมุนี ศัพท์ที่เป็นอีการันเช่นนี้แจกเหมือนโมนีอัคคีไฟอาลีข้าศึกอาหี ช่างไม้นิธิขุมทรัพย์ปฏิเจ้าผัวมานีแก้วมานีวิธีวิธีวิหิข้าเปลือกสมาธิสมาธิ ห้าหน้า